แสงผู้แข็งแหงอาย
ไปหนึ่ง
เจ๋นะมันบ่ถึกเบื้อง
ไปนี่นะ
เป็นบ้านเหรอมึงได้จากบ้านอย่างมึงได้จากบ้านอย่างของมึงเออผู้ใดพิษอีเจมันพิษเป็นบ่ ห้าหกกูจะบ่มึง
พวกอายสร้างแสงผู้แข็งแหง
มึงเห็นแล้วป่ะมึงเห็นแล้ว
ผู้แข็งแหงผู้แข็งแหง
แล้วหนึ่งคือบ
บอเอามึงมาอยู่ทางในเลยเออมึงอยู่ทางในเด้อบัดนี้ก๊อกอยู่ทางในเด้อเป็นพยานน้ำกัดเด้อเอาลงเลยคลิปตัวนี้จะสู้เอาทีมมึงเบิ่งเด้อมึงเบิ่งเด้อหนักฟ้อนเด้อ
พวกอายสร้างแสงผู้แข็งแหงอายเออเออเออ
ไปหนึ่งผิด
เออผู้ใดพิษอีเจมันพิษเป็นบ่
ผู้แข็งแหงผู้แข็งแหง
เป็นพยานน้ำกัดเด้อเอาลงเลยคลิปตัวนี้จะสู้เอาทีมมึงเบิ่งเด้อมึงเบิ่งเด้อหนักฟ้อนเด้อ
สรุปนะสรุปว่าอีเจผิดไม่ได้ว่าดีผิด
ห้าหกเจ็ดแปดพวกอายสร้างแสงผู้แข็งแหงอาย
เดี๋ยวห้องรวมตัวมันเป็นปะ เลยคือต้องไปห้องผู้เดียวห้องน้ำกันมาหนึ่งสองสาม
พวกอายสร้างแสง
บอแล้วสักซีนี่กลัวบอแล้ว
หน้ามันปักขา
บอแล้วเลยเทเอาใหม่
หนึ่งสองสามพวกอายสร้างแสงผู้แข็งแหง
อายเอ้ยพวก
หัวควรกูร้องเพลง
อ้าวสู่ เราห้องเสียงผู้หญิงนะโอ้
บายบาย
หนึ่งสองสามพวกไอ้ายสร้างแสงผู้แข็งแหงอายเอ่ยพวกนักคอสมเสยอายหาวหันแท้เด เตือนพยานทงนาแสงบ้านนอก
เสียงลำเสียงร้องดังก้องไปทั่วทุ่งนา
ป่าซาบ้านนอกพวมแข่งขัน
ร่วมหัวแข่งกันกันกันลงมือฆ่าไทยด้วยวิธีใหม่ตามศูนย์กลางได้วางลงทุกคนเฮ็ดเวียกมวนซื่นเบิกบาน เลี้ยวไปเทิงภูฟ้าทุ่งนา เลี้ยวสู่สายตานั่นแม่นป่ามันต้นสาลี
ต้นข้าว
เออต้นข้าวมาต้นข้าวเนาะ